กิจกรรมเอามื้อสามัคคี นายณัฐภูมิ ชนะเคน บ้านขามผาสุก หมู่ที่ สิบ ตำบลเรณู อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม นายพงษ์วิทย์ เขียวมณีรัตน์ พัฒนาการอำเภอเรณูนคร มอบวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคี กิจกรรมอาทิเช่น การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ
คิดเบิ่งเขาเกี่ยวหญ้าไม่ง่วยควาย ควายไปกินแล้วฉี่ออกมา เอาฉี่ง่วยฉี่ควายไปใส่ นายังงามทำนั่น ถ้าเขาเอาหญ้าแบบดิบๆที่เขียวนี่ครับดีสุดเอามาสับแล้วผสมด้วยกัน อยากได้อย่าง สี่สิบหกศูนย์ศูนย์จะต้องอัดไนโตรเจนอย่างเดียว เป็นมูลสัตว์ มูลหมู เป็นลำ เป็นพืชสด นั่นก็คือได้ไนโตรเจนอย่างเดียว แต่ถ้า นั่นจะได้หยังปรุงเอาแบบนี้ อ่า ง่ายๆครับ อันนี้บ่ได้พาเฮ็ดเด้เอามาให้เบิ่ง ปองปองหลายกว่าบ่แม่นบ่ครับปองได้จะก่อนบางปุ๊บเด้ค่อยๆลง
ว้าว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 
แอบ
เฮ้ยอะไรขี้งัวครับตัวนั้นขี้งัวเด้
อ่าขี้งัวขี้งัวได้ไนโตรเจนอ่าตัวนี้มันยังนี่
ขี้งัว
ขี้ไก่ครับ
อ่าขี้หมูบ่
ขี้ไก่ขี้หมูครับคืองามเลยขี่ไก่ขี่หมู
อ่า อ่า พวกมีวะ
เออความเจ้า
กันหมดแหละ
ถ้าบ่มีพวกกับมือเลยปอง มือเลย
โอ้ แม่นหยัง
ต้องมังยังไงอยู่ไหนเนี่ย
น้ำมัน
อ่าเป็นอย่างคือใส่น้ำส้มควันไม้น้ำส้มควันไม้คือไล่แมลง ในตัวอีกความหนึ่งคือ
อ๋อ
ฆ่าเชื้อราที่พวกโรครากเน่าโคนเน่าครับน้ำส้มควันไม้ฆ่า
โอ
ไอ้
ได้ครับ
้
คนมาพวกนี้กัน
อ่า เสร็จแล้ว เขาเอามาผสมในนี่ปุ๊บมันอยู่ในปุ๋ยหมักเวลาพืชมันดูดไปกิน
เทเทน้ำอะไรเนาะ
มันจะอยู่ในเซลล์ของพืช
อื
มันเป็นการไล่ในตัวเขาไม่ต้องไปฉีดพ่นมันยาก
ม เอาซีดไว้ตั้งแต่ตอนนี้
ทำมาจากปุ๋ยหมักก็แล้วครับ
ใช่
ใส่ไปเลย
ป้องป้องนี่แหละสูตรเจ้าเนี่ยไปไล่อัน
สมฟันให้ ซื้อว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนั้นเจ้าปลูกทุเรียนนะมันไปหากินใบของเจ้าน่ะ
แมน
โทษนะครับ
อ่า
เอาหลายๆหลายๆหามเต็มบัวเลย
อ่าแล้วไปเอากากน้ำตาลมามาเลยตักกากน้ำตาลมาแก้วสองแก้วนะ
บัวมัน
เอาน้ำหมักใส่เข้าไป
โอ้เฮ็ดให้เบิ่งพอให้เบิ่งซื่อ
เออกากน้ำตาลมา
น้ำส้มควันไม้น้ำหมัก
ปกติ ต้องให้มันซุ่มนะครับ
ครับ มันซุ่มมันซุ่มอยู่แล้วเดี๋ยวจ้ะเขาไม่ต้องใส่หลายก็ได้
ต้องให้มันซุ่มต้องให้มันซุ่มเลยฮะนะ
อ๋อ
เอาตัวนี้ตัวที่เขาเฮ็ดนี่แหละ
ถ้าถ้ามันแห้ง
เอาแต่ตักมาเลยครับเออนี่แหละเทออก
ได้บ่ได้บ่ได้ มันงามตัวนี้เนาะ
เขาจะได้กินละอิ่มแล้วที่เหลือใส่กินร่อนเลย
มันหวาน
ครับมันอยู่ฮอด
ก้อยก็ก้อนกลัวใหญ่ยุบลงมาจนน้อยๆนะ
คือกองกองไว้คือไอ้แบงค์นะแกกองไว้แล้วก็คือมาสีด
เฮ็ดแบบนั้นเลย
ได้ครับ
มาลด
ก็คือเฮามาสีดมาลดตลอด
ได้เบิด แรง มันเป็นของ อีกผู้หนึงอยู่กลางนะ
น่าผมไม่เคยเห็นปุ๋ยขี้กระเดือนทำให้นั่นนะ
มันตายเลยดิ อยู่ตรงนี้เนี่ย
มันเหม็นแหงอยู่ผมมันกะทิว่า ปลูกต้นมักทุ่งพวกอย่างนาน่ะ
อืมอืมอืม
ผมจะบคุดหลุมนั้นน่ะถ้าไปซะเบื้องละเอียดเลยได้น่ะ
โอ้ไปว่าตั้งไว้เลยบ่
มันมีเฉพาะปุ๋ย มีเฉพาะปุ๋ยแล้วกลับไป
แล้วก็ฮุบไว้เลยโอ้
ผมเลยผม
ถูกต้องแล้วกลับไปซะเลย
หัวหน้าเอาไปปลูกทุเรียน
อะโวคาโดมีต้นเดียว
โวคาโดโวคาโด
อะโวคาโดก่อน
กระโดด
แล้วเออ
ปลูกโวก่อน
ไงขึ้น ยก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 เบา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 
โยมมันขาดได้หักฮะ
บ่เป็นหยังครับบ่ขาดบ่
บ่ขาด วางครับ
เอาวางเลย
อันนี้คือปลูกนะครับคุณนาไม่ได้ฝังนะครับ
เออปลูก
ปลูกนี่เขาบอกให้มาหัวหน้าครับ
ปลูกนี่คือวางไว้แล้วเอาดินขึ้นโค
เออ น้ำเขียวๆมันเป็นอย่างเขียว
บ้านเราชอบปลูกพืชแล้วทำให้มันตายเพราะว่าเราไปอัดตรงนี้เข้าไปเยอะๆดินอัดเข้าไปเยอะบางทีฝ่ามือหนึ่งหรือคืบหนึ่งคน